คลิปนี้นะครับจะพาเพื่อนๆมาเที่ยว ชายหาดนะครับ หาดลับนะครับอยู่ที่เมืองพัทยานะครับ มาสักทีนะครับ ครั้งแรกในชีวิตนะครับ ตอนนี้นะครับ หาดอะไรนะหาดลับนะครับ ตรงนี้ที่เขาเรียกว่านะ วันนี้ก็บรรยากาศฝนตกปล่อยๆนะครับฝนตกปล่อยๆนะ โอ้นะครับก็มี อันนั้นชาวประมงนะครับ เรือชาวประมงนะครับ หาปลานะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับเป็นวันอาทิตย์นะครับ คนก็ตอนเช้าอยู่นะครับ เก้าโมงกว่าเองนะครับตอนนี้ มันยังเช้าอยู่นะ นี่นะครับคือบรรยากาศก็มีพ่อค้าแม่ค้ามาตั้งของขาย ปะปายนะครับเพิ่งมาครั้งแรกนะครับตอนนี้นะครับเพิ่งมาครั้งแรกนะ
ช็อตไหมจ้าช็อตห้าสิบเลยค่ะ
นะครับตรงนู้นเป็นโขดหินนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินไปดูนะครับ หาดลับนะครับอันนี้เขาว่าหาดลับ ก็มาก็ใส่รองเท้าดีๆหน่อยนะครับระวังโขดหินนะครับ มีปะการังอะไรเกาะ นะครับโขดหินสวยงามนะครับ โอ้บรรยากาศดีมากนะครับมีโขดหินนะครับสลับนะครับ คนในชอบถ่ายรูปนะครับเหมาะมากนะครับ นู่นนะครับเป็นโขดยาวไปนู่นเลยนะครับ ตัวนี้เป็นหินขรุขระหน่อยนะครับบริเวณนี้นะครับอาจเป็นหินขรุขระนะครับ ก็ระวังด้วยนะครับใส่รองเท้าด้วย แต่ตรงนู้นน่าจะเป็นหินเกลี้ยงๆนะครับเดี๋ยวเดินไปดูกันนะครับ นะครับชายหาดนะครับบริเวณนี้นะครับ คนมาตั้งเต็นท์นะครับ เออสวยงามนะครับวิวสวยมากนะครับบริเวณนี้นะครับ ตรงนู้นจะเป็น เนินหินนะครับ หินไม่ขรุขระนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน
ไปไปหาพี่ นู่นไปหานู่นไปหานู่น
นี่เขาเรียกว่าหาดลับนะครับ โอ้บรรยากาศดีต้นไม้ต้นอะไรเอ่ยนะครับนี่นะครับ โอ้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 เปียกเปียกเปียก โอ้โอ้โอ้เปียก แบบมีเพื่อนด้วยนะครับมีหมานะครับ นะครับตรงนี้นะครับสวยงามมากเลยนะครับเป็นหินนะครับ เป็นหินไม่ขรุขระนะครับเป็นเนินหินขนาดใหญ่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว้าว นะครับเป็นเนินหินนะครับ ก็ระวังลื่นด้วยนะครับระวังลื่นด้วยเด้อ โอ้โห โอ้ นู่นครับ สวยงามมากเลยนะครับ บรรยากาศดีดี เดี๋ยวครับจะซูมให้ดูนะครับ เออ นะครับ เป็นโขดหินนะครับ ใหญ่พอสมควรนะครับ แต่สะอาดกว่าฝั่งข้างหลังอยู่นะครับ เพราะว่าไม่มีเศษหอยเศษอะไรนะครับ แต่ก็ ระวังลื่นนะครับ แนะนำให้ใส่รองเท้าดีๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆมาเที่ยว แถวนี้นะครับ ใส่รองเท้ากันลื่นมาด้วยนะครับ ก็ดีนะครับ นู่นครับ โขดหินขนาดใหญ่นะครับ อ่า พาเพื่อนเดินขึ้นไป รึบ โอ้ยมาอยู่บนนี่นะครับ ตอนนี้ผมอยู่บนหินนะครับ กับทะเล เดี๋ยวกลับกล้องก่อน นะครับ ตอนนี้อยู่บนก้อนหินนะครับ เดี๋ยวจะซูมๆให้เพื่อนดูนะครับ หมุนนะครับ หมุนให้เพื่อนดู ว้าว บรรยากาศดีมากเลยนะครับ เออ ดูนะครับ ดูดูดู นี่นะครับ นี่คือหาดลับนะครับ ในเมือง ชายหาดพัทยานะครับ สูงพอสมควรนะเพื่อนๆ ดูนะครับ เดินระวังตกลงไปด้วยนะครับนู่น น้ำทะเล บรรยากาศดีมากนะครับ บรรยากาศดีมากเลย นะครับ จะเป็นยาวแนวไปนู่นนะครับ เดี๋ยวไปขึ้น ตรงนั้นต่อนะครับ ตรงนั้นก็สูงพอสมควรนะครับ สวยงามสวยงามนะครับ มีอย่างเดียวครับ คือระวังการเดินนี่แหละครับ ก็ใส่รองเท้าดีๆ นะครับ มาต่อในแถบนี้นะครับ คนยังไม่เยอะนะครับ ก็บรรยากาศดีมากนะครับ มันยังเช้าอยู่นะครับ คนยังไม่เยอะ ตอนเช้าๆตอนนี้ นู่นนะครับ ตรงนู้นจะมีก้อนหินใหญ่ๆด้วยนะครับ อย่างสูงนะครับ น่าจะสูงกว่าเพื่อนนะครับ โอ้ ก้อนหินก้อนนี้ใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะครับ ในแถวบริเวณนี้นะครับ ครับมีแต่โขดหินนะครับ ส่วนมากนะครับ บริเวณนี้ แถวรอบข้างนะครับ เขาก็ยังก่อสร้างไม่เสร็จนะครับ ณ ปัจจุบันนะครับ น่าจะปรับปรุงอะไรหลายๆอย่างอยู่นะครับ ครับถ้าเที่ยวชอบเที่ยวนะครับ แบบมีโขดหินนะครับ ก็มาแถวๆนี้นะครับ เยอะแยะนะครับ โขดหิน แต่ถ้าแบบชอบแบบชายทะเล แบบนั่งชิลๆนะครับ ก็นู่นแหละครับ หาดจอมเทียนนะครับ แถวนี้เป็นหาด หาดลับนะครับ ใช่ไหมหาดลับนะเออหาดลับนะครับ มีแต่โขดหินนะครับ เป็นส่วนมากนะครับ ผมก็จะถ่ายให้เพื่อนๆดูแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าทางข้างหน้าไปไม่ได้แล้วครับ เดินต่อไม่ได้แล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีต่อกันนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน สวัสดีครับ